วันหนึ่งดาเดินไปซื้อกับข้าวที่ตลาด ดาก็ซื้ออาหารในตลาดมาประมาณหนึ่งแล้ว แต่พอเดินออกมาหน้าตลาด ดาก็เห็นคุณตาคนหนึ่งอายุมากแล้ว ตานั่งขายกับข้าวอยู่คนเดียวที่รถเข็น ตามีกับข้าวและขนมหลายอย่างวางขายเต็มไปหมดเลย ดาอยากอุดหนุนตาก็เลยแวะซื้อกับข้าวเพิ่มอีกนิดหน่อย ราคาอาหารที่ตาขายก็ราคาปกติทั่วไปนะ วันนั้นดายื่นเงินหนึ่งร้อยบาทจ่ายค่าอาหาร รวมค่าอาหารทั้งหมดห้าสิบห้าบาท ความจริงแล้วตาต้องทอนเงินให้ดาสี่สิบห้าบาท แต่วันนั้นตาทอนเงินมาให้ดาทั้งหมดหกสิบห้าบาท ก็เท่ากับว่าตาทอนเงินเกินมายี่สิบบาท พอรับเงินจากตามาแล้ว ดาเห็นว่าตาทอนเงินมาเกินเลยถามตาไปว่า ตาทอนเงินผิดหรือเปล่าคะ ส่วนตาก็ทำหน้างงๆ คือตัวแกเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองทอนเงินให้ลูกค้าเกิน ดาก็เลยยื่นเงินยี่สิบบาทคืนให้กับตา จากนั้นดาก็ขี่รถกลับบ้าน และที่ผ่านมาดาก็เคยเจอพ่อค้าแม่ค้า หรือพนักงานในร้านต่างๆ เคยทอนเงินให้เกินอยู่หลายครั้ง ถ้ารู้ตัวหรือเห็นว่าเงินเกินมาจริงๆ ดาก็ไม่เคยทำเฉยหรือทำเนียนนะ จะนำเงินนั้นกลับไปคืนให้เขาตลอด เพราะดารู้ว่าการค้าขายของคนทำมาหากินจริงๆ ของที่ขายแต่ละอย่างเขาก็ได้กำไรอย่างละนิดอย่างละหน่อย ถ้าเราไม่นำเงินนั้นไปคืนให้เขา กำไรเขาก็ไม่ได้เผลอๆอาจจะขาดทุนเลยก็ได้ หรือถ้าคนคนนั้นเป็นพนักงานในร้าน เกิดทอนเงินให้ลูกค้าเกิน ถ้าลูกค้าไม่นำเงินไปคืนให้เขา เขาก็อาจจะโดนหักเงินในส่วนนั้นไปเลย เพราะเขาทำงานผิดพลาดไง ซึ่งก็น่าเห็นใจนะที่เขาต้องมานั่งรับผิดชอบเงินจำนวนนั้น แต่คนที่รู้ว่าได้เงินทอนเกินมา แล้วไม่ยอมนำเงินไปคืนให้เขา แบบนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะ เพราะคนเดือดร้อนน่ะ เขาก็ต้องมานั่งทุกข์ใจกับเรื่องนี้ เขาก็ต้องใช้หนี้ในส่วนที่เขาทำผิดพลาด ถ้าใครได้อ่านเรื่องราวนี้แล้ว ก็จงรู้ว่าการมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นนั้น มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ คนอื่นก็ไม่ทุกข์ใจเราก็สบายใจ ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องและไม่เห็นแก่ตัว